สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนทำวอลเปเปอร์นะฮะวอลเปเปอร์ที่ขยับได้นะฮะมาพิมพ์กันเลย แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าเราเข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า ROV นะฮะ ROV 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 wallpaper นะฮะ ROV wallpaper wallpaper นะฮะ ROV wallpaper ROV wallpaper นะฮะ แล้วเราก็กดเข้าไปอันแรกเลยนะฮะ กดเข้าไปนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยฮะ ก็กดเปิดนะฮะ เปิดมันก็จะได้อย่างนี้นะฮะ
ไม่ว่ากันไม่ว่า
พอดาวน์โหลดกันเสร็จแล้วก็มันก็ได้อย่างนี้นะ แล้วคุณก็กดตรงนี้
ไม่ร้องไม่ร้องหรอกไม่ร้อง
อ่ะ
ร้อง
แล้วก็กดทาสี แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะฮะ
คลิปมาคลิปหนึ่ง
ดูมันดาวน์โหลด แล้วก็ออกไปสักนิดนึงแล้วมันก็จะเอาให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะฮะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย